สวัสดีค่ะพี่น้องทุกท่าน ล่าสุดเพื่อไทยเสนอรัฐบาลแนะมาตรการเยียวยาพี่น้องเกษตรกร สนับสนุนเงินค่าครองชีพ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อน ให้กับเกษตรกรครัวเรือนละ 35,000 บาท โดยเร่งด่วนค่ะ ก่อนที่จะไปรับฟังฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารออกใหม่กันนะคะ เมื่อวันที่ 26 เมษายน 2563 ที่ผ่านมา นาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์ นาครทรรพ เลขาธิการพรรคเพื่อไทยเปิดเผยว่า ได้รับสะท้อนปัญหาจากสสของพรรคทุกภาค ว่าขณะนี้เกษตรกรได้รับความเดือดร้อนอย่างหนัก จากปัญหาต่างๆรอบด้าน เพราะการบริหารงานของรัฐบาล ในช่วง 5-6 ปีที่ผ่านมา รัฐไม่สามารถแก้ไขปัญหาราคาสินค้าเกษตรตกต่ำ ทำให้หนี้สินเกษตรกรเพิ่มพูน ส่งผลให้คุณภาพชีวิตตกต่ำ นอกจากนี้เกษตรกรยังเจอปัญหาฝนแล้ง สลับกับน้ำท่วม ซึ่งเป็นประจำทุกปี ซึ่งการเยียวยาล่าสุดพบว่ารัฐบาลยังคงค้างค่าน้ำท่วมเกษตรกรเป็นจำนวนมาก ดังนั้นเมื่อเจอโควิด -19 ปัญหาเดิมที่ยังค้างคาอยู่ ส่งผลให้เกษตรกรเดือดร้อนอย่างหนัก สส.พรรคเพื่อไทยเรียกร้องให้รัฐบาลจัดลำดับความสำคัญ และช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรโดยเร่งด่วน เหมือนกับอาชีพอื่นๆได้หรือไม่ เพราะการผลิตอาหารป้อนไทยป้อนโลก ถือเป็นภารกิจสำคัญอย่างยิ่ง หากเกษตรกรมีหนี้สินรุงรัง ชักหน้าไม่ถึงหลัง จะผลิตอาหารคุณภาพให้พวกเราได้อย่างไร นาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์กล่าวค่ะ และสส.พรรคเพื่อไทยเรียกร้องให้ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรอย่างรอบด้าน ซึ่งได้รวบรวมข้อมูลข้อเสนอแนะ และมาตรการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกร จากสส.ทั้งสิ้น 3 ประเด็นด้วยกันคือ 1. รัฐบาลต้องสนับสนุนปัจจัยการผลิตของเกษตรกรเช่น ค่าเมล็ดพันธุ์ ค่าปุ๋ย ค่าไถพรวน เพราะปัจจุบันเกษตรกรมีหนี้สินท่วมตัว จนขาดกำลังซื้อในการซื้อปัจจัยการผลิตดังกล่าว 2. รัฐบาลต้องจ่ายเงินเยียวยาค่าน้ำท่วมฝนแล้งที่ค้างเกษตรกรอยู่ให้ครบถ้วน 3. สนับสนุนเงินดำรงชีพเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้เกษตรกร ครัวเรือนละ 35,000 บาทโดยเร่งด่วนค่ะ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่ารัฐบาลจะให้ความสำคัญกับเกษตรกรเท่าเทียมกับธุรกิจอื่นๆ และเร่งช่วยเหลือทุกครอบครัวให้ทันเวลาก่อนถึงฤดูกาลเพาะปลูก ไม่เช่นนั้นปัญหาจะลุกลาม บานปลาย แก้ไขยาก ส่งผลกับเกษตรกรและครอบครัวมากขึ้นกว่านี้แน่นอน นาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์ได้กล่าวไว้ค่ะ ค่ะ ทั้งหมดเป็นข้อมูลข่าวสารที่พรรคเพื่อไทยเสนอให้เยียวยาพี่น้องเกษตรกร โดยการสนับสนุนเงินดำรงชีพเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้เกษตรกร ครัวเรือนละ 35,000 บาทโดยเร่งด่วนค่ะ และหากทางช่องมีข้อมูลมาเพิ่มเติม ทางช่องจะรีบมาอัปเดตกันต่อไปนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ